ได้มาแบบนี้แล้วก็เชือกอีก2เส้นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเสาโครงนะคะ เป็นเสาอลูมิเนียมนะคะเนี่ยค่ะ ได้มาทั้งหมดแค่นี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ ให้สอดเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ วันนี้เรา ไม่ได้ไปแคมป์ที่ไหนนะคะ พอดีเราได้เต็นท์มาใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ไปกางเลยนะคะ เพิ่งสั่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เต็นท์ที่เราได้มาเป็นขนาดครอบครัวนะคะ เป็น Two room นะคะ เป็น2ห้องนอนเนาะ เป็นยี่ห้อ Mobi Garden นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเราเห็นอยู่ตามลานกางเต็นท์หลายๆลานเลยที่เขาใช้กันอยู่นะคะ เราก็เลยสั่งมาใหม่เนาะ เราก็อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เจี๊ยบได้มาในราคา 5,800 บาทนะคะ ซึ่งรวมส่วนลดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ทาง Mobi Garden ก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ขนาดของกล่องนะคะ ยาว 65 นะคะ กว้าง 28 ลึก 28 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ น้ำหนักของกล่องนี่นะคะ ทั้งหมดนี้ 9 กิโลครึ่งนะคะ ทุกคน ก็คือ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ไม่เบา พอดีค่ะ เดี๋ยวเรามากรีดดูว่า เขาให้อะไรเรามาบ้าง นี่ใหม่แกะกล่องเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขามีกล่องซับมาอีกค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเทออกเลยเนาะ นี่เทแบบนี้เลย อ๋อ อันนี้กล่องมาซับอีกรอบนึง ทางไหนทางหัวไม่รู้ขอแกะก่อนละกัน เนี่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะ Area Coverage 9.8 นะคะ มีสำหรับ2ห้องนอนเขาจะมี2สีให้เลือกเนาะสีขาวกับสีนี้สีน้ำตาลทอง แกะแบบนี้เลยแล้วกัน เนี่ยค่ะ โอ้ยเขาห่อมาอีกทีนึง ใจร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งน้ำหนักทั้งหมดนี้นะคะ 9.5 กิโลค่ะทุกคนก็จะแบกได้สบายๆเนาะไม่ได้หนักมาก เดี๋ยวมาดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเป็นกระเป๋า น่าจะเป็นเสานะคะเดี๋ยววางไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋า ที่เป็นตัวเต็นท์นะคะ ด้านในก็จะมีอุ้ยผ้าสวยค่ะ ข้างในก็คือมี กันแดด UV นะเคลือบ UV ให้ด้วย นี่เป็นสีนี้ค่ะสีน้ำตาล นี่ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะกางไม่เป็น เขามี วิธีการกางให้ซึ่งอยู่ในกระเป๋าเลยนะคะไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ นี่เขาก็จะบอกวิธีการกางนะคะมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีเสาเทอเรสมาให้เดี๋ยวเราขอวางก่อน อันนี้ก็จะเป็น ตัวเต็นท์ เนี่ยค่ะ อันนี้จะได้อินเนอร์มา2ตัวนะคะ ส่วนเสานะคะ ที่เขาให้มา นี่เขาก็จะประกอบด้วยสมอที่เขาให้มานะคะ สมอเขาให้มาเยอะมาก อันนี้ให้เชือกมา1อันนะคะ สมอเขาจะมี2สีนะคะเดี๋ยวค่ะสีขาวนะคะเราก็จะได้มาทั้งหมด24ตัวนะคะ20เซนนะคะส่วนสีหัวสีส้ม25เซนนะคะ4ตัวค่ะ แล้วเรามาดู เสากันเป็นเสาอลูมิเนียมนะคะ นี่น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย เดี๋ยวเราลองเทออกมาให้ทุกคนดู เดี๋ยวเรามาดูเสานะคะที่เขาให้มานะคะก็จะมีเสาเทอเรสหน้าทั้งหมด2ต้นนะคะเนี่ยค่ะได้มาแบบนี้แล้วก็เชือกอีก2เส้นนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเสาโครงนะคะเป็นเสาอลูมิเนียมนะคะ เนี่ยค่ะได้มาทั้งหมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปลงมือกางพร้อมกันเลยค่ะว่าลักษณะเต็นท์นี้จะสวยงามขนาดไหนนะคะไปลงมือกางพร้อมกันเลยค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเรามากางกันนะคะ รู้สึกงงๆเหมือนกันนะคะ
เดาล้วนๆ
นี่หยิบตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนั่นแหละน่ะสันอยู่ตรงนู้น โอเค เราวางแบบนี้ก่อนเลย
หรือแบก่อนนะ แบให้กว้างให้สุดก่อน
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาร้อยเสากันนะคะ เสายาวมาก นี่ได้แล้ว1เส้นค่ะ เราจะได้โครงกลาง2เส้นแล้วนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะได้มาทั้งหมด2เส้นนะคะ สังเกตง่ายๆเขาจะมีสีดำอยู่ที่ด้านชายนะคะ ด้านหัวและท้ายเนาะ แล้วก็มีลักษณะโค้ง 45 องศาประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ได้มาทั้งหมด2เส้นนะ ส่วนเสาเทอเรสหน้านะคะ เราก็จะมาต่อ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะให้เรามาทั้งหมด2เสานะคะ ประมาณนี้ 1.80 มนะคะ มีความสูง 1.80 ม เนี่ยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้มา2เสาแบบนี้นะคะ สูงประมาณนี้ค่ะ 180 ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสียบโครงกันเลยนะคะ เราจะใช้ตัวยาวนะคะ เส้นยาวที่ได้มา2เส้นนะคะ สอดตรงกลางไปเลยค่ะ
เป็นลักษณะไขว้กัน ใช่ไหมไขว้จากมุมนู้นมามุมนี้
นี่นะคะ เราก็จะสอดไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ อีกเส้นหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะไขว้เป็นกากบาทนะคะ คล้ายๆเต็นท์ทั่วไปเลยค่ะ เมื่อเราได้กากบาทแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรายกทั้งสองฝั่งทะแยงมุมนะคะ เขาก็จะมีตะขอแบบนี้ให้เราเกี่ยวไป เนี่ยค่ะ ตะขอตัวนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวไปในตัว เต็นท์นะคะ ซึ่งเราก็จะช่วย เขายกขึ้นตรงกลางอย่างนี้ค่ะ ยกขึ้นอีกค่ะ ส่วนข้างนี้อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันค่ะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ล็อกตรงนี้ได้เลยค่ะ ล็อกเหมือนกันทั้ง4ด้านเลยนะคะ เสาโค้งอะ ค่ะฝั่งนี้ที่เจ๊ยืนอยู่นะคะ ก็คือเป็นด้านหน้านะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ด้านหน้าตรงประตูหน้าจะเป็นเทอเรสนะคะเนี่ยค่ะ ความกว้างส่วนมุมนี้นะคะ จะเป็น inner ด้านในนะคะ เป็นห้องนอนกว้าง 1.50 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ 2.30 เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ความกว้างตรงนี้นะคะ 2.30 เมตรส่วนด้านหลังนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นมุ้งแบบนี้ค่ะ สามารถเปิดรับลมได้แบบให้ลมโฟเข้าไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้จะกางแค่กากบาท2เส้นนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นโครงคร่าวๆแล้วก็คือประมาณนี้ ความกว้างแล้วก็ใหญ่ดูสิเทียบจากตัวเจี๊ยบก็คือใหญ่มากค่ะ ก็คือนอนได้2ห้องเนาะเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนเสาที่โค้งแบบนี้นะคะ ให้เรามาสอดตรงด้านข้างของเต็นท์นะคะ เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ตรงนี้ให้สอดนะคะ สอดไปเลยค่ะ ก็จะโค้งตามรูปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราสอดได้แบบนี้นะคะให้เอาตัวเกี่ยวมาเกี่ยวได้เลยค่ะ มีข้างละ2ตัวนะคะเราก็จะได้โค้งแบบนี้นะคะเพิ่มความสูงให้กับห้องนอนนะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้น่ารักเลยค่ะ สีก็คือโอเคเลยเดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่งเช่นกันนะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ ตามลักษณะโค้งเลยนะคะ ล็อกให้เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้สมอสีส้มนะคะยึดทั้ง4มุมเลยนะคะ ค่ะตัวปรับเชือกเขาก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เชือกที่เขาให้มาทั้งหมดที่ติดตัวเต็นท์นะคะ12เส้นค่ะที่จะให้เรายึดนะคะเจ๊ยบคิดว่าแข็งแรงพอสมควรนะคะเนี่ยค่ะยึดแบบนี้เลยนะคะทั้ง12เส้นนะคะ ส่วนสมอบกที่มีหัวสีขาวนะคะยึดโครงด้านข้างทั้ง4โครงเลยนะคะทั้ง4มุมเลยนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเจ๊ยบจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะของเต็นท์นะคะ รอบๆทั้งด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นคล้ายๆหลังเต่าเลยค่ะ นี่ยึดเสร็จแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงทีเดียวนะคะด้านที่เจี๊ยบยืนอยู่เป็นด้านหน้านะคะนี่สามารถ เพิ่มเป็นเทอเรสยื่นออกมาด้านหน้าได้นะคะประมาณ 1.50 m นะคะ ความกว้าง 1.60 m แล้วก็ความยาวยื่นออกมาคือ 1.50 m นะคะเขาก็จะมีตีนตุ๊กแกแล้วก็ให้เรารูดซิปขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ รูดซิปขึ้นมาแล้วก็กางเป็นเทอเรสได้เลยนะคะ เราก็จะได้เชือกยึดเสาเทอเรสมาทั้งหมด2เส้นนะคะในการยึดเสาเทอเรสนะคะ มัดปมให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนเสาเทอเรสที่เขาให้มานะคะ ด้านบนก็จะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ ให้สอดเข้าไปนะคะ เขาทำเป็นลักษณะเกลียวๆเพื่อไม่ให้เชือกและ เต็นท์ ตะขอที่เราเกี่ยวกับเทอเรสหลุดง่ายนะคะ ก็คือทำคล้ายๆกับให้เราล็อกอยู่ง่ายๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้เชือกดึงได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดความสูงของเทอเรสนะคะ สูงมากๆค่ะ เจี๊ยบเองสูง 167 นะคะ เทอเรสสูงขึ้นไปอีกประมาณ 180 นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีมุ้งอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งมุ้งของ Mobi Garden ละเอียดมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีซิปรูด ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เราสามารถม้วนเก็บได้เลยนะคะ ถ้าเราจะเปิดโล่งนะคะ เนี่ยค่ะม้วนเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งมุ้งก็จะอยู่ layer ที่2นะคะ สามารถม้วนเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีตะขอไว้ล็อกอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ ม้วนขึ้นไปแล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนด้านในนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะมีหน้าต่างนะคะ สามารถลูดลงได้ให้ลมโฟเข้ามา ก็มีมุ้งเช่นกันค่ะ สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนหน้าต่างก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ จะทำให้เรามองเห็นด้านนอกแบบโล่งๆ สูงพอสมควรนะคะ จากที่เจี๊ยบยืนอยู่นะคะ น่าจะ180ถึง190นะ ความกว้าง แล้วก็มีห้อง2ห้องนะคะ เป็นห้องนอนสำหรับใส่อินเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ground sheet ที่เราใส่อินเนอร์กันนะคะ วันนี้เจี๊ยบใช้ ground sheet ขนาด 2x2 นะคะ เนี่ยค่ะ ปูได้เลยนะคะ หรือใครจะไม่ใช้ ground sheet ก็ได้นะคะ เพราะว่าอินเนอร์เขาจะมี ground sheet อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วน inner ของเต็นท์นะคะ จะมีความกว้าง 1.50 m นะคะ ยาว 230 ค่ะ เดี๋ยวเรามากาง inner กันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีตะขอตรงกลางนะคะ เป็นตัวล็อกค่ะ อยู่ตรงกลางนะคะ ให้เรานำตะขอที่เขาให้มานะคะ ไม่ใช่ตะขอเป็นตัวล็อกแบบนี้ค่ะ เอาไปเกี่ยวติดด้านบนเลยนะคะ ล็อกติดกันแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีมุม4มุมนะคะ มุมที่พื้นทั้ง4ด้านเลยค่ะ เป็นตัวล็อกคล้ายกันเลยนะคะ ทั้ง4ด้าน ล็อกให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราล็อกครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ให้เราใช้ตัวเกี่ยวนะคะ เขาก็จะมีห่วงเอาไว้ให้เราเกี่ยวแต่ละมุมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ทั้ง4มุมเลยนะคะ ให้เราเกี่ยวขึ้นไปให้มุ้งชิดกับโครงเต็นท์นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวล็อกอยู่ด้านละ3ตัวนะคะ นี่ และตัวมุมด้านมุมก็สามารถปรับให้ตึงได้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทำสองข้างเหมือนกันเลยค่ะ ยึดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ รูดซิปเข้าไปดูด้านในกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีที่เก็บของตรงนี้ด้วยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ สำหรับตัว inner ก็จะมีมุ้งให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สามารถเปิดมุ้งโล่งได้ให้ลม flow เข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้ลม flow เข้ามาไม่อึดอัดนะคะ หายใจคล่องนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้เลยค่ะ ก็จะมีที่เก็บของให้ทั้งสองมุมเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดต่อปลั๊กไฟนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นซิปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ซองเก็บของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวเจี๊ยบนอนนี่คือสบายสบายโล่งๆนะคะ 2-3 คนได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนบริเวณตรงกลางที่เป็น shelter นะคะ มีความกว้าง 160 นะคะ เนี่ยค่ะ คือกว้างมากๆ แล้วก็สามารถเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้ได้เลย หรือใครจะเอาเตียงนอนมานอนตรงนี้ได้อีกนะคะ ก็จะได้วิวแบบโล่งๆแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ เราสามารถลูดเปิดทำเป็น terrace ทั้งสองด้านได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ยบจะลองเปิดให้ดู หากใครจะกาง terrace กางออกไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะม้วนเก็บก็ได้นะคะ ถ้าม้วนเก็บก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะทำให้มองเห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สามารถทำให้ลม flow เข้ามาในตัวเต็นท์ของเราได้เลยนะคะ ส่วนด้านใน shelter เขาทำจุดห้อยตะเกียงไว้ให้เป็นตะขอไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้า terrace ก็สามารถห้อยตะเกียงได้อีกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถเอาเก้าอี้เข้ามานั่งแบบนี้ได้เลยนะคะ โต๊ะที่จะวางนะคะ 1 เมตร 20 เซนแบบสบายๆเลยนะคะ ก็เก้าอี้อีก2ตัวนะคะ นั่งแบบชิลๆ ถ้าเรากางเต็นท์ลักษณะนี้นะคะ จะทำให้ลมโฟเข้าด้านหน้าและด้านหลังของเต็นท์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกางอีกวิธีหนึ่งโดยปิดด้านหลังนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากจะเป็น private นิดนึงก็คือลูดด้านหลังลงได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างแบบนี้ให้ลมโฟเข้ามาหรือว่าเป็นมุมสำหรับชมวิวน่ารักน่ารักก็ทำได้เช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ก็จะเป็น private อีกแบบนึงนะคะ นี่นั่งแบบชิลๆเป็นส่วนตัวนะคะ ก็จะได้มุมอีกมุมหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ คือมิดชิดด้านหลังแล้วเปิด ด้านหน้านะคะ ให้โล่งประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีรู้สึกว่า เต็นท์นี้เหมาะกับครอบครัวที่มี เด็กเล็ก2ท่านนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่2ท่านเหมาะมากๆเลยค่ะ ค่ะรวมๆแล้วคือเต็นท์นี้เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ กระทัดรัดแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะสามารถอยู่แบบครอบครัวชิลๆนะคะเป็นเต็นท์สำหรับครอบครัวนะคะเหมาะมากๆเลยค่ะ Mobi Garden นะคะ Area Coverage 9.8 นะคะจากที่เราสั่งมาแล้วก็นำมากางแล้วก็ดูเนื้อผ้าดูโครงสร้างจะคิดว่าแข็งแรงสมราคานะคะน่าจะใช้งานได้ดีพอสมควรค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะใช้งานได้คุ้มขนาดไหนทนแดดทนฝนขนาดไหนนะคะตอนนี้เราแค่มารีวิวให้ทุกคนดูว่าวิธีการกางขนาดแบบขนาดยังไงห้องมีกี่ห้องเนื้อผ้าเป็นยังไงวัสดุที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะคะ จริงเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้านะคะ จะไปใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตอบกัน สำหรับ EP นี้นะคะก็ขอฝากไว้ด้วย Mobi Garden นะคะเป็นเต็นท์ที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเราคิดว่าตัวนี้เหมาะสมกับครอบครัวเราอีกหนึ่งตัวนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเจี๊ยบเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเต็นท์ซะทีเดียวนะคะเจี๊ยบแค่อยากแบ่งปันว่าเต็นท์ตัวนี้มีลักษณะยังไงแล้วก็กางยังไงเก็บยังไงขนาดเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะไปทุกที่ที่มีทางค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน EP หน้านะคะบ๊ายบาย